ดีค่ะวันนี้ทำง่ายอร่อยด้วยนะคะ ก็จะมาทำไข่พะโล้โบราณนะคะ ใส่หมู3ชั้นค่ะลำดับแรกเลยนะคะ ก็เตรียมหมู3ชั้นนำมาหั่นเป็นชิ้นเล็กๆนะคะ แล้วก็พักเอาไว้ค่ะ แล้วก็หั่นรากผักชีนะคะ ให้เป็นชิ้นเล็กๆ เวลาตำจะได้ง่ายนะคะ หลังจากนั้นก็ใส่พริกกระเทียมรากผักชีนะคะตำไปเรื่อยๆจนแหลกเลยนะคะ อันนี้ก็คือเรียกว่าสามเกลอนั่นเองนะคะ หลังจากนั้นที่เราตำกันไปเรื่อยๆนะคะ เมื่อแหลกดีแล้วเราก็จะตักพักไว้ก่อนนะคะ ใส่ถ้วยพักไว้ก่อนนะคะ วัตถุดิบที่เรามีนะคะ ก็มีไข่ต้ม หมูสามชั้น น้ำตาลปี๊บ น้ำปลา สามเกลอ ซีอิ๊วดำ ผักชีนะคะ ตั้งหม้อนะคะ ใส่น้ำตาลปี๊บลงไป แล้วก็ใส่น้ำไปนะคะ รอจนเดือดนะคะ ให้น้ำตาลปี๊บนี่นะคะ เดือดจนเป็นสีเข้มเลยนะคะ เราจะเคี่ยวไปเรื่อยๆเลยนะคะ เคี่ยวจนสีน้ำตาลออกเข้มๆนะคะ แต่อย่าไหม้นะคะ เพราะว่าถ้าไหม้จะทำให้ขม แล้วก็ใส่สามเกลอลงไป ใส่น้ำปลานะคะลงไป เราก็เคี่ยวไปเรื่อยๆค่ะ กลิ่นก็จะหอมมากเลยนะคะ แล้วก็ใส่หมูสามชั้นเข้าไปนะคะ ใส่ไข่ลงไปรอบนี้จะทำ7ฟองนะคะ ใส่เติมน้ำให้ท่วม แล้วก็ใส่ซีอิ๊วดำนะคะ นิดหน่อย เราจะเคี่ยวไปเรื่อยๆนะคะ ประมาณ 20 นาทีอะค่ะ รอจนกว่าไข่กับหมูของเรานะคะ จะซึมเนื้อของน้ำเข้าไปเป็นสีเข้มๆเลยนะคะ ยิ่งตุ๋นนานยิ่งอร่อยนะคะ ดูจากสีสันนะคะ ก็จะสีเข้มขึ้น เวลาเดือดแล้วนะคะ ก็จะพยายามตักฟองออกนะคะ ให้น้ำใสน่ารับประทานนะคะ ตักฟองเรื่อยๆนะคะ เราตุ๋นเรื่อยๆ แล้วก็ชิมรสดูนะคะว่ารสชาติที่เราชอบหรือเปล่านะคะ ฝากกดติดตามกดไลค์ กด Subscribe ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ